สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปในโรงพยาบาลชั้นสิบสี่กันนะคะตาม แล้วก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เหมือนเดอะมอลล์เลย
ไหมเดี๋ยวพี่บูเปิดให้มา
กด ไม่เอาไม่เล่น
ไม่เล่นเหรอ
โหทุกคนไม่เหมือนโรงพยาบาลเลยใหญ่มากสวยเหมือนเดอะมอลล์มากกว่า พี่ค่ะสวัสดีค่ะแผนกเลสิกชั้นสิบสี่อยู่ไหนคะ
อยู่ชั้นสิบสี่ค่ะ ลิฟต์จะอยู่ฝั่งด้านนู้นนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนดูสิคะ ว้าวอันนี้มีที่ชาร์จฟรีด้วยนะคะทุกคนแล้วก็แล้วก็มีน้ำ เดี๋ยวเราไปในลิฟต์นะคะสามสองหนึ่ง ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ลิฟต์แล้วนะคะเร็วๆไปก่อนพี่บูไปก่อน
ไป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  ถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยไม่ใช่
โอ้
ผิดชั้นแล้ว นี่มันชั้นสี่
<laughs> ชั้นห้าชั้นห้าไม่ใช่ชั้น
ชั้นห้า เราจะไปชั้นไหน
ชั้นสิบสี่
เพราะสิบสี่เป็นแผนกอะไร
เลสิก สิก Rainy Rainbow ห้องไหน Hi
Hi.
ว้าว
Wow. What are you doing here?
ห้องสวย ห้องสวย
อันนี้เรากำลังจะไปตรวจค่าสายตากันครับ รู้ไหมเนี่ยว่าครูจะไปทำอะไรลูก
เลสิก
ทำอะไรสิทำตรวจสายตาก่อน ยังไม่ทำ
เอ้า
เอ้า
รบกวนคุณแม่ถอดรองเท้านะคะ ขึ้นชั่งน้ำหนักนะคะ
อ่ะ
แล้วมันรัดไหมอ่ะ
อ่ะอ่ะรัดมันจะไปบีบ บีบเพราะว่าวัดความดัน
Rainy Rainbow
Rainy come here please Come here.
โอเค
นะคะเดี๋ยวเราจะใช้การมองเห็นทีละข้างนะคะ
หนูนั่งก่อน
แบบใส่แว่นก่อนนะคะ
ครับ
ปิดตาแล้ว
อ่านเลยค่ะ ใหญ่สุดไล่ลงมา
แปดห้าสองเก้าแปดเจ็ดห้าสี่ครับ ไม่ใช่
อ่า ด้านนี้เลย
โอ้
โอ้
เป็นไง
ด้านนี้
เป็นไง
ไม่ต้องใส่แว่นนะ หนูจะลองวัดเหรอคะ เดี๋ยวให้ครูก๊อฟวัดก่อนนะ
อันนี้คือครูก๊อฟตัวปลอมครูก๊อฟตัว
โอเคไหม โอเค
งั้นเลนมีให้ให้กบตรวจก่อน
ปลอม ให้ให้เรนนี่ตรวจก่อน
เอาเอาแล้วแล้วใครตัวปลอม
ใส่เครื่องนะคะ ชัดไม่ชัดไม่เป็นไรนะคะ
ครับผม
อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค ต่อไปตาครูก๊อฟตัวจริง
เดี๋ยวเราจะไปเซ็นเอกสาร เสร็จแล้วก็ค่อยมาวัดความหนาความโค้งกระจกตานะคะ
ตาครูก๊อฟตัวจริง
เรนนี่จะวัดไหมมาเดี๋ยวพี่วัดให้
อันนี้มาด้วยเหรอ
วัดเปล่า
โอเค
วัดค่ะ
วัดนะ เดี๋ยวปรับ
เห็นไหม
หนูตัวเล็กอะหน้าผากก้มชิดนะคะ หนูก้มเข้ามาหน่อย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นตาอะไรนี่แล้ว
เห็นเห็นยังเห็นยัง
บอลลูน
ของเด็กๆอาจจะไม่ได้แม่นนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขามีการเกาตาเขาไม่นิ่ง อันนี้วัดคร่าวๆให้เขาดูเฉยๆ
อืม
ห้องนี้เลยจ้า ดูได้เลย
เดี๋ยวนี้
เป็นมณฑวัตจริง เป็นมณฑวัตจริง
Really?
yes
สวยงามไหม
ช่วยด้วยฉันติดคุก
เฮ้ย
Rainy Rainbow
อันนี้เราจะวัดสามแบบนะคะ วัดระดับน้ำตา วัดรูม่านตา แล้วก็วัดความหนาของกระจกตา เป็นการวิเคราะห์สภาพกระจกตาว่ากระจกตาบางไหม กระจกตาหนาพอไหม ก่อนทำเลสิกนะคะ
มีน้ำตาไหลเลย
Really? I'm crying. Everything sad. <laughs> Kidding. Okay. อืมอ่าแสงมันแยงตา แสงมัน
อ๋อ
แสงมันจ้าเหลือเกิน ใช่ไหมเรนนี่
ครูก๊อฟค่ะคุณครูก๊อฟตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นสิคะวันนี้เรามาทำเลสิกกันเนอะใช่ไหมเป็นไงบ้างเห็นขั้นตอนทุกอย่างตื่นเต้นหนูตื่นเต้นไหมตื่นเต้นแทนครูไหมคะ ไม่เหรอ <laughs> เพราะว่าครูก็เป็นคนทำใช่ไหม
ครูก๊อฟรู้จักเลสิกไหมคะ
อ่ารู้จักค่ะรู้จักมานานมากแล้วแต่ก็วันนี้ก็มาทำเลสิกหาของพญาไทสามก็เห็นว่าเป็นอ่าการทำเลสิกแบบใหม่แล้วก็ดูปลอดภัยดูขั้นตอนอะไรดูโอเคมากๆเลยครับวันนี้ก็ได้ได้มาทำเลสิกที่นี่ก็ รู้สึกดีใจมากเลยครับ
ระหว่างดูหนังผีกับทำเลสิกคุณครูกลัวไหนมากกว่าคะ
อ่าดูหนังผีกับทำเลสิกกลัวทั้งคู่เลยค่ะกลัวทั้งคู่เลยได้ไหมอ่ะแล้วหนูว่าหนูกลัวไหมดูหนังผีกับทำเลสิกกลัวอะไรมากกว่ากัน
เลสิก
ทำเลสิก
เพราะว่าบางบางอันอะบางบางหนังผีมันก็สนุกแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดหนังผีกลัว กลัวมากก็ ก็ไม่ชอบ
ก็ไม่ชอบอ๋อ
ไม่ชอบทั้งคู่
สรุปกลัวหนังผีมากกว่าหรือกลัวเลสิกมาก
ไม่ใช่หมายถึงกลัวทั้งคู่แต่ว่าถ้าเกิดว่าหนังผีหมายถึง กลัวเลสิกมากกว่าแต่ถ้าเกิดหนังผี น่ากลัวกว่า
อ๋อก็ต้องดูอีกที่หนังด้วยใช่ไหม
อ๋อ
ก็ก็ทั้งก็ทั้งคู่
โอ้ โอเคอ่ะได้เลย
โอเค
ครับ
ตามนั้น
แล้วคุณครูกลัวคุณหมอไหมคะ
ไม่กลัวถ้าคุณหมอใจดีหนูคิดว่าคุณหมอจะใจดีไหมใจดีใช่ไหมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอคุณหมอกัน พร้อมไป let's go
Three, two,
one
two, two,
ตึบ ตึบ
two,
ตึบตึบ
two
โอเคแบบนี้นะ
สาม
ค่ะเดี๋ยวเราได้ผลแล้วนะคะ
นี่ก็
ต่อไปเราก็จะพบคุณหมอเลยค่ะ
ได้ครับ หมอสวัสดีครับครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงกิติกมล
เนี่ย
วงศ์ไพศาลศิลป์ จักษุแพทย์เฉพาะทางด้านกระจกตาและการแก้ไขสายตานะคะ เดี๋ยววันนี้คุณหมอจะดูแลคุณครูให้นะคะ ม่านตา สีธรรมชาติของคนเอเชียม่านตา
ผ่าตัดที่ที่หน้าเหรอครับ
อ่ะ
ตรงหน้าผากไม่ตรงระหว่างนิ้วครับ
ชนมา
ชนมาแต่ตอนเด็กเด็กๆไม่ไม่เคย
เดี๋ยวเราตรวจละเอียดกันก่อนเนาะ ต้องดูสุขภาพตาอย่างละเอียด ดูเลนส์ดูจอประสาทตาด้วยว่าทำเลสิกได้หรือเปล่านะคะ อ่า เราต้อง อ่า ดูตรวจให้แน่ใจว่าปลอดภัยนะคะ ถึงจะให้ทำ โอเค เดี๋ยวไปหยอดยาเพิ่มอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง
โอเค ได้ครับ
บ๊ายบาย Rainy Rainbow
ได้ครับ
ถอดแว่นตา
Thank you very much.
นิดนึงค่ะ ขยับม่านตานะคะแสบนิดนึง
แสบไหมพี่ก๊อฟ
แสบนิดนิดครับนิดนิด
นิดนิด
เดี๋ยวกลับซ้ำอีกสิบนาทีนะคะ
โอเค
วันนี้เล่านิทานหน่อยขอนิทานหนึ่งเรื่อง Fairy Tale
Rockabye baby
No not ไม่เอาเพลง
It's a kangaroo.
<laughs>
เป็นไงครับพี่กอฟ
แสบตาเขาหยอดยาชาแล้วก็เพื่อขยายม่านตาเพื่อเช็คตัว
อืม
ค่าสายตาแล้วก็อ่าจอประสาทตาเดี๋ยวเดี๋ยว พี่พยาบาลจะพาไปหาคุณหมอ
ไปวัดอีกที
ใช่ครับเดี๋ยวจะพาไปหาคุณหมออีกรอบนึง
โอเคครับหลับไปตื่นหนึ่ง
นะครับ หลับไปตื่นนะครับแต่ว่าพักสายตาแหละไม่ได้หลับจริงหรอก
<laughs> กลับมาเจอคุณหมออีกแล้ว
เดี๋ยววัดซ้ำอีกทีอ้าวผิดคนผิดคน
คนอ่ะตัวปลอมใช่ไหมเนี่ย
ตัวจริง อันนี้คือตัวปลอม
เดี๋ยวเราวัดซ้ำกันอีกทีนึง เวลาเราทำเลสิกเดี๋ยวอธิบายจากตรงนี้ก็ได้นะ
อ่าโอเคค่ะ
ครับ
อันนี้คือภาพตัดขวางของกระจกตาลูกตาของเราเหมือนเป็นลูกบอล เนาะการที่เรามีสายตาผิดปกติเนี่ยเกิดจากความโค้งของกระจกตา มันไม่เหมาะสมแสงตกกระทบแล้วไม่ได้ไปโฟกัสที่จอประสาทตาที่เรตินาพอดีสายตาสั้นก็คือตัวความโค้งกระจกตาเนี่ยมันหักเห เยอะทำให้แสงตกกระทบไม่ไปไม่พอดีกับ
ค่ะ
การทำเลสิกนะคะก็คือเราจะใช้เลเซอร์ไปปรับความโค้งของกระจกตาตรงนี้ อ่าให้มีความโค้งให้เหมาะสมให้แสงตกกระทบโฟกัสพอดีให้เรา
ค่ะ
เห็นภาพชัดกระจกตาเนี่ยจะต้องมีความหนา ระดับหนึ่งที่
อืม
เลเซอร์ได้อย่างปลอดภัยใช่ถ้ามัน
แต่เลเซอร์ได้ แต่ของครูก๊อฟบางเข้าใจละ
เลเซอร์เราบางเกินไปเนี่ยเหลือบางเกินไปจะไม่แนะนำให้ทำมันจะไม่ปลอดภัยอีกหน่อยพอมันบางมากปุ๊บเกิดอุบัติเหตุที่ตาหรือว่า
ของครูก๊อฟบาง อืม อืม
กระจกตายัง ไม่แข็งแรงเนี่ยมันย้วยได้มัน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 จะทำให้เอียงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
คุณหมอคะเลสิกคืออะไรคะ
เลสิกเป็นการรักษาสายตาอย่างหนึ่งค่ะคือเราใช้เลเซอร์ในการรักษาสายตาผิดปกติไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงเนี่ยตอนนี้ทางการแพทย์เราก็จะมีการรักษาโดยการใช้เลเซอร์ไปปรับแต่งความโค้งของกระจกตาเราเนาะให้สามารถมองเห็นได้ชัดโดยที่ไม่ต้องใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์ได้
แล้วหนูจะ ทำเลสิกตอนหนูอายุเท่าไหร่คะ
ทำเลสิกอย่างน้อยต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ ตอนนี้น้องเรนนี่อายุเท่าไหร่คะ
แปดค่ะ
แปดขวบต้องรออีกหน่อยนะ ต้องรอให้สายตาคงที่ก่อนนะ แล้วก็มีอายุอย่างน้อย สิบแปด ปีขึ้นไป เพราะว่าการทำเลสิกเนี่ยมันเป็นการแก้ไขสายตาแบบถาวร อ่า ทำเสร็จแล้วก็คือจะเป็นสายตาที่ อ่า มองได้ชัดโดยที่ไม่ต้องใส่แว่น อืม
คุณหมอมีอะไรแนะนำอีกไหมคะ
ค่ะ ก็สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นยาวเอียงเนาะ อยากจะทำเลสิกค่ะ ก็ขอแนะนำมาตรวจสุขภาพตาอย่างละเอียดดูก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะคะ เราต้องตรวจ ดูอย่างละเอียดว่าปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีความหนากระจกตาพอ มีความโค้งกระจกตาพอที่จะทำนะคะ ก็จะ ก็จะให้ทำได้นะ แล้วก็ อยากจะฝากถึงน้องๆด้วยนะคะ อายุในวัยเรียนวัยประถมเนี่ยค่ะ เจ็ดแปด ขวบอาจจะต้องมาตรวจสุขภาพตาอย่างน้อยปีละครั้งนะคะ เพื่อ ป้องกันเรื่องตาขี้เกียจนะคะ เราตรวจดูว่าเราสามารถมีระดับการมองเห็นอยู่ในเกณฑ์ปกติไหม มีสายตายาวหรือมีโรคตาอื่นๆที่ต้องแก้ไขไหมนะคะ ฝากศูนย์เลสิกนะคะ แล้วก็ศูนย์โรคตาโรงพยาบาลพญาไทสามนะคะ มีปัญหาเรื่องโรคตาหรือว่าอยากปรึกษาอะไรก็ขอเชิญได้เลยนะคะ ศูนย์เลสิกที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลพญาไทสามค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีคุณหมอ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ